ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น เรื่องราวตำนานการกอบกู้เอกราชของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้พาเราเดินทางมาถึงจุดสุดท้าย ก่อนเข้าตีเมืองจันทบุรี จนประสบชัยชนะ ที่นี่คือวัดกองดินปืนจังหวัดระยอง เมื่อพระเจ้าตากสินทรงตัดสินพระทัยที่จะรบพุ่งตีเมืองจันทร์ได้เดินทางมายังจุดสุดท้าย คือวัดคงคาจืด หรือวัดกองดินปืนในปัจจุบัน เพื่อตั้งค่ายและทำดินปืนสำหรับโจมตีเมืองจันทบูรณ์ ในขณะเดียวกัน พระเจ้าตากและทหารคนสนิทอีกสี่คน คือพระยาพิชัยดาบหัก หลวงเชียงเงิน หลวงพรหมเสนา และหลวงราชเสน่หา ได้ทำพิธีปลูกต้นโพอธิษฐาน ให้กอบกู้บ้านเมืองให้สำเร็จ นอกจากนี้ยังทรงอัญเชิญพระนำชัย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำพระองค์ มาประดิษฐานณวัดแห่งนี้ เพื่อให้เหล่าทหารทั้งหลายได้กราบไหว้ขอพร และร่วมสวดคาถา พาหุงมหากา เลียนเยี่ยงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อคราวรบกับพระมหาอุปราชเมืองพม่า จนได้ชัยในการต่อมา และพระนำชัยนี้ได้ถูกอัญเชิญขึ้นบนหลังช้างศึก เมื่อคราวออกสงครามอีกด้วย จึงได้รับการเรียกขานในการต่อมาว่า พระชัยหลังช้าง นี่คือจุดสุดท้ายในการสร้างขวัญและกำลังใจ แก่เหล่าทหารกู้ชาติ ก่อนบุกตีเมืองจันทร์เป็นผลสำเร็จ
อีกเส้นทางหนึ่งที่ทางคนไทยไม่ลืมตัวอยากจะให้ท่านผู้ชมได้มาสัมผัส คือจุดเส้นทางที่เป็นเส้นทางเดินทัพเส้นสายเอกราชนะคะลำดับที่ สิบหก ซึ่งเป็นลำดับสุดท้ายก่อนที่จะไปตีเมืองจันทร์สำเร็จของพระเจ้าตากสินนะคะ วัดกองดินปืนเป็นอีกหนึ่งวัดนะคะที่มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ไทย เจ็ดเดือนเต็มๆนะคะ ก่อนที่จะกู้ชาติสำเร็จ จุดนี้เป็นจุดที่ทหารไทยนะคะและกองทัพไทยได้มาตำดินปืน เพื่อเตรียมกองกำลังรัศเบียงเข้าตีเมืองจันทบุรีและที่นี้ก็มีพระสำคัญหรือพระคู่พระบารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปัจจุบันเรียกว่าพระพุทธภัทรประกาศิตนะคะ แต่เดิมนั้นสร้างจากทองสำริดมีความกว้างหน้าตักแค่หนึ่งศอกนะคะ เป็นปางสะดุ้งมารหรือปางมารวิชัย พระองค์นี้นั้นแต่เดิมเนี่ยเป็นพระที่มีอายุเก่าแก่ แปดร้อยกว่าปีนะคะ สมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าพระยาตาก หรือเมืองระแหงที่จังหวัดตากนั้น ก็มีนายทหารนะคะได้นำพระองค์นี้มาถวาย และทุกครั้งที่ท่านจะออกรบทัพจับศึกนะคะ พระพุทธนำชัยจะถูกอัญเชิญขึ้นบนหลังช้าง และทุกครั้งพระองค์ก็ไม่เคยที่จะแพ้ศึกสงครามใดๆเลย เพราะมีพระพุทธบารมีพุทธนำชัยนั้นเคียงคู่พระองค์ตลอดรัชกาลค่ะ
เรื่องราวเล่าขานในตำนานเส้นทางเดินทัพของพระเจ้าตาก ซึ่งเราได้มีโอกาสสัมผัส และนำเสนอมากว่า สาม เดือนที่ผ่านมา ทำให้เราได้ทราบถึงพระปรีชาสามารถในการใช้จิตวิทยา สร้างแรงบันดาลใจ และความฮึกเหิมต่อเหล่าทหารของพระองค์ได้อย่างยอดเยี่ยม จนประสบชัยชนะในทุกสมรภูมิการรบทุกครั้งนั่นเอง
พระพุทธชัยมงคลหรือพระพุทธนำชัย พระคู่พระบารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตลอดรัชกาลของพระองค์นั้น ปัจจุบันนั้นถูกห่อหุ้มด้วยพระองค์ใหญ่ที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมมีโอกาสมาที่จังหวัดระยองนะคะ เส้นทางสายเอกราชลำดับที่ ยี่สิบหก เส้นทางสายสุดท้าย ก่อนที่พระเจ้าตากสินมหาราชจะตีเมืองจันทร์สำเร็จ
และท้ายสุดนี้ขอเชิญชาวไทยทุกท่านร่วมสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแห่งชาติ ณ บ้านพรานนก ตำบลโพสาวหาร อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ติดต่อเพื่อร่วมบุญในการสร้างพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ที่กองคลังอบจพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เก้า หก สี่ สี่ หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ห้า สอง ค่ะ ร่วมสนับสนุนตามรอยเส้นทางพระเจ้าตากสินมหาราช โดยเพชรสร้างสมรีสอร์ทจังหวัดระยอง สำรองที่พักได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ภาคภูมิใจกับความเป็นไทยกันไปแล้ว ในช่วงหน้าเรามาเกาะติดเรียลิตี้เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางสังคมกัน และมาปลุกฝันตัวเองกันเถอะค่ะ